กล้วยต้มเมนูโปรดของใครหลายๆคน แต่สูตรนี้เราไม่ต้องต้มเนื้อหนึบไม่เละไม่ดำเป็นสีชมพูสวยเลยนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นกล้วยที่วันนี้พี่ขวดจะนำมาทำกล้วยต้มสูตรไม่ต้องต้มค่ะ ก่อนอื่นให้เราเตรียมน้ำใส่กระมังนะคะ โดยเราจะใช้น้ำสะอาดหนึ่งลิตร แล้วเราก็จะใส่น้ำปูนใส ซึ่งเราจะใช้แต่น้ำใสๆนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ โดยน้ำปูนใสก็ทำเองง่ายๆเลยนะคะ เอาปูนแดงมาละลายน้ำ แล้วก็ช้อนเฉพาะตรงที่เขาใสๆค่ะ คนให้ละลายเข้ากันเลยนะ จากนั้นนะคะก็ให้เราใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนชา คนให้ละลายเข้ากันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเตรียมในส่วนของกล้วยกันนะคะ กล้วยที่ใช้นะคะ แนะนำให้เป็นกล้วยที่ลักษณะแบบห่ามกึ่งสุก นั่นก็คือให้มีสีเขียวปน แต่ว่าให้เขาออกลักษณะค่อนข้างสุก เพราะว่าถ้ากล้วยที่ออกแบบห่ามค่อนข้างสุกเนี่ยมันจะปอกเปลือกง่ายนะคะ แล้วก็จะไม่ฝาดด้วยค่ะพอเราปอกเปลือกเตรียมแบบนี้นะคะ ก็ให้เราหั่นกล้วยเขา ใครจะหั่นเป็นลักษณะนี้ก็ได้ หรือว่าใครจะหั่นแบบเป็นครึ่งลูกก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เรานำกล้วยที่เราหั่นไว้ แช่ลงในน้ำเกลือที่เราผสมน้ำปูนใสไว้แบบนี้ สิบห้า นาทีค่ะ วิธีนี้จะช่วยทำให้กล้วยของเราไม่เละแล้วก็ไม่ดำนั่นเองค่ะ ครบเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมนำกล้วยทั้งหมดไปนึ่งค่ะ ก็ให้เรานำซึ้งแล้วก็รองด้วยผ้าขาวบาง นำกล้วยที่เราแช่น้ำเกลือกับน้ำปูนใสไว้ขึ้นมาวางในซึ้งได้เลย โดยไม่ต้องล้างน้ำออกนะคะ เพราะว่าน้ำปูนใสที่เรานำแช่เขาจะเจือจางอยู่แล้ว ไม่มีอันตรายค่ะ ระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมตั้งน้ำกันนะคะ ใส่ใบเตยสักหน่อยก็ได้ ใครมีก็ใส่ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอน้ำเดือดแบบนี้แล้ว ก็ให้เรานำกล้วยมานึ่งได้เลยค่ะ โดยเราจะนึ่งเขาด้วยไฟกลางทั้งหมด สามสิบ นาทีนะคะ วิธีนี้นะคะ กล้วยที่ได้ออกมาเนี่ยจะเหนียวหนึบไม่เละไม่ดำอร่อยมากๆค่ะ ครบเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ กล้วยของเรานะจะเป็นสีชมพูสวยแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบทานกล้วยต้มสามารถใช้วิธีแบบนี้ได้เลย ง่ายๆนะคะ ที่สำคัญเก็บไว้ทานได้นานด้วยนะ เนื้อเหนียวหนึบไม่เละไม่ดำ ทานไม่หมดเก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ทานได้หลายวันเลยค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ